สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่จุดคัดแยกขยะจุดที่ 39 นะครับ ในงานกาชาดที่สวนลุมพินีเดี๋ยวเราจะมาดูการคัดแยกขยะที่จุดนี้กันว่าสำหรับผู้ที่มาเที่ยวงาน หรือว่ามาชมงานกาชาดในวันนี้นะครับ ท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ทานอาหารแล้วนะครับเดินมาผ่านจุดนี้สามารถที่จะนำขยะที่ท่านทานไม่หมดมาทิ้งตามจุดได้ ถ้าเป็นเศษอาหารก็ สามารถจะเทใส่ในถุงนี้ได้นะครับ ที่เขียนว่าขยะเศษอาหาร หรือว่าขยะทั่วไปนะครับ หรือว่าถุง ที่เปื้อนเศษอาหารที่เราเทเศษอาหารออกแล้ว แล้วเปื้อนนะครับ สามารถจะใส่ในขยะทั่วไปได้นะครับ ส่วนขยะรีไซเคิลก็จะเป็นพวกขวดน้ำที่เราทานไม่หมดนะครับ เทน้ำออกแล้วนะครับ ก็เอาขวดเปล่านะครับ ใส่ในช่องขยะรีไซเคิลนะครับสำหรับท่านใดที่มาเที่ยวงานในวันนี้นะครับ ผ่านไปผ่านมาแล้วผ่านมาถึงจุดนี้ ต้องการที่จะทิ้งขยะ นะครับ ก็สามารถทิ้งตาม ประเภทที่เรา ได้เตรียมไว้ให้ได้นะครับ